Day to you อ้าวอ้าว Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
<laughs>
กลับมาเกิดนะไอ้นาย
ไอ้นาย
โป๊ค่ะพูดเลยคือตังค์ชอบทำอะไรก็โป๊ะเด้อ
โป๊ะ ไม่โป๊ะตั้งแต่พี่โจเดินมากระซิบ
โป๊ะตั้งแต่มันไปยืนจุดเทียนเลยสะท้อนอยู่กัน
ไม่ใช่ยังไม่เห็น
มันเห็น
จุดตั้งแต่หน้าบ้านค่ะ
เห็นหนูรู้ตั้งแต่พี่โจ้เดินออกไปรอบแรกละตั้งแต่หนูมานอนอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้
ก็เลย
เออ
ก็เลย
เริ่มใหม่อ่ะ
เอาเริ่มใหม่ เธอต้อง act ใหม่เริ่มใหม่
ตั้งแต่พี่โจ้อะไรนะ
ไหนขอดูได้แค่เหรอ
อะไรอยู่นะ
เออ Happy birthday น้องดิวคนสวย
เขียนว่าอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
หนูบอกว่าหนูไม่ชอบกินเค้กจะซื้อมาทำไม
วันนี้ <laughs> วันก่อนเธอกินหมดไปก้อนหนึ่งเบ้อเร่อเลย
หนูไม่ค่อยชอบกินเค้กหนูลดความอ้วนพี่เตยพี่เตยอย่าหันกล้องมา
ทำไม
โอ้
โอ้
เรียกเซตตี้
อ๋อแล้วก็ปิดไฟตรงนี้กูด้วย
เอาก็โป๊ไงก็ปิดไฟไง
ปั๊บปั๊บเด้
น้ำไฟมาขอกินหน่อยนะ
เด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 
อ๋อแสดงว่าไม่
생일 축하합니다 생일 축하합니다
ของขวัญนะคะ ส่งมาเลยโอนมาเลย
ส่งมาเลยโอนเลยโอนมาเลย
Happy New Year
Happy Anniversary
โปโจ
จอดรถไว้กลางทาง
แล้วลืมสอนเดินไปก่อนเลย
ฟูเขา Happy Birthday แล้วหนูไปวุ่นวายอะไรกับ โซนเครื่องดื่มล่ะคะลูก
birthday แฟนเหรอ ฟูก็ต้อง happy birthday แฟนด้วยสิ
เป่าเทียนพี่ฟูไหมล่ะ เป่าเทียนกังฟูไหมล่ะ
อันนี้คือเราจัดห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จริงที่นอนเราอ่ะ มันจะเป็นแบบห้องเรามันกว้างนะคะ เราถ้าฝั่งเนี้ยเขาก็จะนอนแบบว่า อย่างของเตยเนี้ยก็จะนอนเอาเท้าชนกันนะคะ นี่เป็นที่นอนแบบเท้าชนกันฮะ
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนในห้องชอบความเป็นส่วนตัวนะครับถึงได้มี
ใช่ ค่ะ
ถึงได้มีของมากั้นเอาไว้ จริง
เราต้องนอนเพราะว่าทุกคนต้องมีมุมเป็น
เป็นของตัวเอง
เราตื่นมาเราก็ไม่อยากเห็นคนหนึ่งนอนตื่นขึ้นมาขี้ตาฟูตาเป็น
แมนเขาก็เลยต้องมีแบบ moment ว่าต้องกันจักหน้อยนะคะ มันเป็นพื้นที่ที่จริงห้องเรามันมันเอาของไว้ข้างล่างไม่ได้หรอกเพราะว่าเรานอนอ่ะ ถ้าเกิดมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเอาเท้าชนกันนะคะ
เอาดีๆจะได้ไม่เติมค่ะ
อะไร
ไม่มีอะไร อุ้ย
ใส่ไปเลยมันรัก
ใส่ไว้เลย
เอายามา
เอามาแล้วเผื่อแล้วจ้า
คอยยืมได้
เห็นเบ้าหน้าเสือยิ้มให้เด้อแฟน
ไม่แก้มเปิ้นเวิน
แก้มเปิ้นปิดก็ไม่แก้มเปิ้น
เอาพี่ลืมโทรศัพท์หรือยัง เอาแล้วเนาะ
อย่าลืมปิดประตูหน้าต่างกันนะ
ปิดแล้วไม่เปิด ไปแล้วไปแล้ว ออกมารอ มากดดัน เอาโมเมนต์ดิ
ไม่กลัวต้องพาไปนี่ล่ะจะกลับมาจะกลับมานี่อีก
เออ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่ ที่โดมนะคะ เมื่อเมื่อนี้มีไหวพาน้ำเด้อพี่น้องต้องเฝ้าไป
สีเขียว เอ้ย สีขาว เอ้ย สีไข่ เอ้ย
เออ สีกาฟิล
เอาสีกาฟิล
เสื้อสีกาฟิลเมื่อนี้เขามีไหวพานะคะไม่รู้ว่า แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้มีเสื้อขาวกันทุกคนนะคะกสิมี
เสื้อขาวไปเก็บไว้ที่บ้าน
มีมั่งไม่มีมั่งนะคะ เดี๋ยวไปพอกันยูโดมนะคะ บรรยากาศยูโดมด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้า ห้าสิบหกนาทีแล้วนะคะ ทุกคนจะเข้าห้องไป ห้องพระนะคะ เป็นห้องพระเข้าไปโอ้เขาเบิดบ่เนาะ
แย่
เขาเบิดบ่
ออกมานะในห้องนะออกมานะ
อืม ไม่ชินเลย
สวัสดีค่ะ ไปค่ะ พี่เต้นพี่ ถูกค่ะ
นี่มือต้องอย่างนี้
กันเด้อข้างในนะ
เออไปไปค่ะไปค่ะเข้าข้างใน
เป็นมา
ผู้ใดดึงหัว
จะเป็นมากระทะหยกอยู่นะโอ๊ยอ่านะพี่น้องอ่าข่าวข่าวนะถอดถอดถอดไปใช้กันเลยเรื่องเกิดจะไม่จะลังของกัน
นั่งไปแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ออกมามาสิเสียบอ
เลยเขาในเลยเด้อเขาในไปเลยยัยแง่กันข้างนอก
ห้ามด่าห้ามเถียง ห้ามเสียงดัง
นั่งถ่ายอยู่ อุ้ยมันเปิดแต่คือดอกมันแหน่นอยู่ดิ อันนี้คือบรรยากาศห้องพระ
ยังมาขึ้นมาหลาย นั่นเดี๋ยวเข้าไปโรงพยาบาลแม่ ไฟมี
หมดเลยพี่
มันมันมันหลายคนอยู่แม่มันก็เลยเอาพัดลมกับมีตัวเดียวน่าจะมีพัดลมอีก โอ้ยเอาอยู่เด้อ แม่นแม่น เอาอยู่เด้อ
อาชีพหลัก อาชีพหลัก เพื่อนในงาน หลายคนพอ
ขอเข้าไปข้างในนะคะวันนี้ค่ะ บรรยากาศในห้อง มันมีหม่องนั่งสำหรับฉันโย อีหลี
นี่เจ้าภาพ เจ้าภาพ
อันนี้ เจ้าภาพบอนี่ เจ้าภาพค่ะอีหลี สละ สละอยากไปนั่งข้างล่างไหลจังสละ ไป แม่บอย พี่หอม บรรยากาศนะคะ นางเจอนาง
แอมโมเนียไหม
มันหลายคนหรอก เขาอาบน้ำเราเด้เขาอาบน้ำแล้วเขากลับมาเด้ นั่งเป็นแถวเป็นแถวค่ะเป็นระเบียบ อันนี้ก็คือในห้องพระแล้วก็บรรยากาศ
เอาวันจันทร์เวรวันจันทร์ วงหนึ่ง เชิญค่ะ
มื้อนี้วันจันทร์ อีนี่นะ มื้อนี้วันจันทร์
สิบเอ็ดคน ข้างหน้าเลยเร็ว
สารพัดอย่าง สารพัด
นั่งลงนั่งลง สองมีเวทบอ เชิญวันจันทร์ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็น ครูไก่นะคะ ให้คนที่ให้คนที่ว่าได้เวรวันจันทร์นะคะ ขึ้นมานำเพื่อนสวด เอาน้ำน้ำมูสวดมนต์นะคะน้ำน้ำเพื่อนสวด น้ำมูสวดมนต์น้ำเพื่อนสวด
นำสวดยังไงอ่ะ
อันนี้ก็ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นวงทั้งทั้งวงหนึ่งแล้วก็วงสองนะคะ ก็จะเป็นเวทวันจันทร์
นี่อันอันนี้ก็จะเป็นตัวแม่วงหนึ่งตัวแม่วงหนึ่ง
จะพากันคุยกันอย่างดังไร ย่ำนำเรื่องคอนแปดนับหนึ่งดังยังคุยกันแน่
อ๋อวิดีโอ
หน้าอะไร
กล้อง ก็ไปอยู่ แต่ละคน นะคะคลิปนี้เต้ยๆก็เดี๋ยวจะสวดมนต์ไหว้พระแล้วนะคะขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพิ่งหนึ่งนาทีจริงๆเราถ่ายตอนไหว้พระได้นะ
ไปละค่ะ
ใช่ไหม